สามความลับถ้าไม่อยากธุรกิจเจ๊งห้ามทำสามข้อนี้เด็ดขาดเลย หลายๆคนไม่ว่าใครก็อยากที่จะทำธุรกิจและประสบความสำเร็จทุกคนแต่จะมีสักกี่คนที่รู้ความลับว่าเพราะอะไรที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จและเพราะอะไรที่สามารถที่จะทำให้ธุรกิจธุรกิจหนึ่งเนี่ยล้มเหลวได้วันนี้ผมจะมาบอกสามวิธีที่คุณห้ามทำเด็ดขาดถ้าอยากที่จะธุรกิจประสบความสำเร็จข้อที่หนึ่งเลยคือใช้เงินไม่เป็นระบบคุณต้องแยกให้ชัดเจนว่าอันนี้คือเงินธุรกิจอันนี้คือเงินส่วนตัวของคุณหลายๆคนใช้เงินธุรกิจเป็นในเงินส่วนตัวเลยคือคุณขายได้เท่าไหร่คุณก็เอาเงินบริษัทเนี่ยเอาไปใช้โดยที่คุณไม่ได้คิดเลยว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งคุณต้องเอาเงินมาหมุนจ่ายใช้สอยในบริษัทเนี่ยคุณอาจจะเงินไม่พอผมเคยรู้จักกับนักธุรกิจคนหนึ่งเขาใช้เงินเนี่ยไม่เป็นระบบธุรกิจขายได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาก็จะเอาไปใช้ส่วนตัวพอถึงจุดจุดหนึ่งเขาต้องใช้เงินลงทุนจำนวนที่มหาศาลและต้องใช้จ่ายค่าของค่าซัพพลายเออร์แรงต่างสุดท้ายแล้วไม่มีเงินที่จะเอาไปพอจ่ายเขาต้องไปกู้หนี้ยืมสินข้างนอกเขาเริ่มกดดันและค่าใช้จ่ายเริ่มเยอะขึ้นยอดขายลดลงจุดจบก็คือธุรกิจนั้นก็เจ๊งวิธีแก้คือคุณต้องแยกชัดเจนว่าอันนี้เงินบริษัทอันนี้เงินส่วนตัวในหน้าที่การทำงานของคุณนะคุณควรจะมีเงินเดือนอยู่เท่าไหร่คุณใช้จ่ายใช้เฉพาะเงินเดือนของคุณบริษัทไม่เกี่ยวคุณต้องบริหารว่าโอเคคุณใช้เงินส่วนตัวของคุณส่วนเงินปันผลในงบกำไรของบริษัทพอเวลาคุณขายได้เดือนนี้กำไรคุณให้มันเพิ่มทุนไปสุดท้ายคุณค่อยไปปันผลสักหกเดือนก็ได้หนึ่งปีก็ได้ทุกครั้งที่เวลาปันผลอยากจะให้คุณแบ่งเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งคุณอย่ามาปันผลเข้าตัวเองหมดเลยปันผลเนี่ยคือการแบ่งกำไรที่คุณทำธุรกิจมาได้คุณอาจจะวางไว้ว่ากำไรหนึ่งร้อยบาทเอาปันผลแค่ห้าสิบบาทก็พออีกห้าสิบบาทเพิ่มทุนบริษัทไปเรื่อยๆเพราะถ้าเกิดคุณเพิ่มทุนบริษัทไปเรื่อยในจังหวะที่คุณอยากจะขยายธุรกิจคุณจะมีเงินทุนโดยที่คุณไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินข้างนอกธุรกิจออนไลน์ที่ผมขายสินค้าออนไลน์เนี่ยผมไม่กู้เลยผมเริ่มต้นตั้งแต่เก็บเงินเล็กผสมน้อยจนสุดท้ายแล้วพอเรามีความสามารถมีความรู้และมีเงินทุนที่มากพอมาทำให้ธุรกิจคุณเนี่ยแข็งแรงและมั่นคงมากๆเลยข้อที่สองบริหารคนไม่เป็น ในการทำธุรกิจสิ่งที่สำคัญที่สุดและยากที่สุดเลยคือการบริหารคนยิ่งบริษัทไหนที่คนเยอะเนี่ยคุณปวดหัวแน่นอนอย่างบริษัทผมพนักงานเกือบเจ็ดสิบคนในการบริหารผมต้องรู้วิธีที่บริหารว่าแต่ละคนมีนิสัยยังไงเขาชอบการกระตุ้นแบบไหนคุณต้องอ่านใจพนักงานให้ออกคุณต้องอ่านใจทีมงานให้ออกว่าคนคนนี้จะกระตุ้นแบบไหนคนคนนี้จะมีวิธีพูดแบบไหนคุณต้องมีวิธีการบริหารที่อยากให้พนักงานทุกคนทำงานเพื่อผลลัพธ์ของบริษัทเพื่อผลลัพธ์ของตัวพวกเขาเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอ่านใจพนักงานออกคุณบริหารเขาในแบบที่เขาต้องการคุณมองแค่ว่าวัฒนธรรมของบริษัทเราถ้าทุกคนที่เป็นอยู่ทุกคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยทุกคนเขาชอบเขาอยากจะทำงานทุกวันเขาอยากจะสร้างสรรค์ผลลัพธ์ให้มันดียิ่งขึ้นทุกคนจะมีความสุขเวลาที่เขามาทำงานเพราะฉะนั้นข้อที่สองสำคัญมากเลยคุณต้องบริหารคนให้เก่งนอกจากการบริหารคนเก่งแล้วคุณต้องมีวิธีการวัดผลงานที่ดีคือ เค พี ไอ คุณต้องเซต เค พี ไอ เอาไว้ว่าแต่ละแผนกเนี้ยมีการวัดผลการทำงานแบบไหนเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องใช้ปากทำงานไม่ต้องไปจ้ำจี้จ้ำไชไม่ต้องไป จู้จี้จุกจิกกับเขาทุกคนจะมีผลลัพธ์ของตัวเองที่เขารู้กันอยู่แล้วว่าผลลัพธ์ในหน้าที่การงานของเขาคืออะไรมี เค พี ไอ ในการวัดผลการทำงานว่าถ้าเกิดเขาตกกว่ามาตรฐานต่ำกว่าเกณฑ์ต่อให้มีบางคนที่ไม่ตั้งใจทำงานหรือต่อให้มีบางคนที่ไม่ได้เต็มร้อยกับบริษัทถ้าเขาเจอ เค พี ไอ ที่เราเซตเอาไว้เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นการบีบบังคับที่ทำให้เขาต้องสร้างสรรค์ผลลัพธ์ที่ดีให้กับบริษัทข้อที่สามเลยคือสินค้าในการที่เราทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งเนี่ยผมมองว่าเราไม่สามารถที่จะยึดติดได้แค่สินค้าตัวเดียวเพราะแต่ละสินค้ามันจะมีจังหวะของมันมันจะมีอายุของมันว่าตลาดอาจจะไม่ต้องการแล้วก็ได้ในอนาคตข้อนี้เคยเกิดขึ้นกับผมเองเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วผมเคยทำสินค้าสินค้าหนึ่งเป็นอาหารเสริมสินค้าตัวนี้สามารถทำยอดได้เดือนละแปดหลักระยะเวลาที่ผมทำเงินในสินค้าตัวนี้ประมาณสองปีแต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่ลูกค้าไม่ต้องการและคนไปนิยมสินค้าตัวอื่นสินค้าตัวนี้ตกตลาดแต่สิ่งที่ผมทำในตอนนั้นด้วยความที่เราคิดว่าเอ้ยเราสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาเราสร้างสินค้านี้ขึ้นมาผมก็ดันทุลังทำทำหาทุกวิถีทางดันต่อไปเรื่อยๆผมเสียเวลากับมันนะประมาณหนึ่งปีผมรู้เลยว่าเสียเวลาเปล่าประโยชน์ผมควรที่จะเอาเวลามานั่งคิดหาสินค้าใหม่ขึ้นมาและหลังจากนั้นผมก็ทำในการที่ผมไม่ขายสินค้าตัวเดียวในบริษัทผมมีสินค้าอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวเพื่อที่เป็นการกระจายความเสี่ยง สินค้าตัวนี้ไม่ได้ตลาดไม่ต้องการผมสามารถสลับสับเปลี่ยนเอาสินค้าอื่นมาให้ทีมนี้ขายแทนเพราะฉะนั้นในการที่เรามีสินค้าเยอะๆมันเป็นการบริหารความเสี่ยงที่ทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วเพราะคุณมานั่งคิดที่หลังอย่างตัวผมในตอนนั้นพอสินค้าตัวนี้เรารู้แล้วว่าดันไม่ได้เท่ากับผมเสียเวลาในการดันสินค้าตัวนี้มาประมาณปีหนึ่งแล้วผมยังต้องเสียเวลาในการคิดค้นหาสินค้าใหม่ต้องมาลองสคริปต์การขายใหม่ต้องมาลองการตลาดใหม่ต้องมาลองทำโฆษณาใหม่สุดท้ายเสียเวลาไปปีกว่าแล้วมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนที่พนักงานผมทุกคนนั่งว่างเลยไม่ได้ส่งของเพราะไม่มีของที่จะขายต่อให้บริษัทจะมียอดขายหรือไม่มียอดขายเรามีค่าใช้จ่ายตายตัวที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วแต่ละเดือนผมจ่ายเนี่ยหลักล้านอยู่ที่ผมต้องจ่ายแสดงว่า สามสี่ เดือนผมต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายค่าใช้จ่ายทิ้งโดยที่ไม่มียอดขายเข้ามาแม้แต่บาทเดียวมันสร้างความกดดันให้ผมหลายอย่างมากในการที่เราต้องดันสินค้าให้มันสำเร็จในการที่เราต้องมาบริหารค่าใช้จ่ายทำยังไงให้มันจ่ายได้น้อยที่สุดโดยที่ทำให้บริษัทยังอยู่ต่อได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวิธีการแก้ของทุกคนเลยคือแค่เราหาสินค้าเข้ามาขายเนี่ยอย่าขายแค่ตัวเดียวบริหารความเสี่ยงโดยขายหลายๆตัวมาทำให้เรามีโอกาสที่จะสร้างยอดขายได้เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนทำธุรกิจแล้วบริหารสามข้อนี้ให้ดีคืออันที่หนึ่งบริหารเงินให้เป็นรู้ให้ได้ว่าเงินส่วนตัวควรจะใช้เท่าไหร่เงินบริษัทควรจะวางไปทิศทางแบบไหน อันที่สองคือการบริหารคนรู้ข้อดีข้อเสียของพนักงานของคุณรู้วิธีที่จะกระตุ้นว่าจะกระตุ้นเขายังไงข้อที่สามเลยคือการวางสินค้าเข้าบริษัทเอามาขายเนี่ยหลายๆตัว คุณทำสามข้อนี้ทำให้ธุรกิจคุณประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงครับผมเคแมนเด็กช่างร้อยล้าน